ที่ในร้านยาจะรู้ได้ไงว่ายานี้มันฮาลาลไม่ฮาลาลเพราะมันไม่มีตราฮาลาลใช่ไหมครับจุดไหนที่เราต้องพึงระวังในการที่จะซื้อยา
ใช่ครับ หลักๆแล้วนะครับก็จะมีอยู่สามประเด็นเนาะแคปซูลที่เป็นเจลาตินที่อาจจะมาจากหมูหรือไม่หมู
ครับ อืม
อันที่สองก็คือปริมาณแอลกอฮอล์
อืมครับ
นะอันที่สามก็คือว่าบางท่านเนี่ยชอบใช้ยาสมุนไพรนะเกี่ยวกับเรื่องของยาจากสัตว์
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ The IRON MASU นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วงรายการ GIVE SKILL by HSC นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ยะลานะครับเราจะมาพูดคุยเรื่องของยามีคำถามว่ายาเนี่ยที่เรากินกันอยู่มันมีฮาลาลหรือไม่มีฮาลาลแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ายาอันไหนฮาลาลยาอันไหนมันไม่ฮาลาลทั้งๆที่มันไม่มีตราฮาลาลเนี่ยวันนี้เรามาหาคำตอบกันครับวันนี้ผมอยู่กับพี่วิบูลย์นะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมเภสัชวิบูลย์นะครับวิบูลย์คลายนาอยู่ศูนย์อนามัยที่สิบสองยะลานะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายเภสัชอยู่ครับ
เรื่องยาก็คงจะไม่ต้องถามใครคงจะต้องถามเภสัชกรนี่แหละครับที่
อินชาอัลลอฮ์
มีความรู้เรื่องยามากที่สุดแล้วนะครับพี่บุญครับมันมีคำถามเรื่องว่ายาที่เรากินกินกันอยู่ตอนนี้เนี่ยบางตัวก็มีฮาลาลบางตัวก็ไม่มีฮาลาลโดยส่วนใหญ่จะแทบจะไม่มีฮาลาลด้วยซ้ำเนี่ยเครื่องสำอางด้วยหรือว่าพวกเจลล้างมือหรือเครื่องใช้ต่างๆที่มันไม่ค่อย เราไม่ค่อยเห็นฮาลาลแต่เราต้องใช้เนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันฮาลาลหรือไม่ฮาลาลหรือว่ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างที่เราคิดว่ายานี้ใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงครับ
อัลฮัมดุลิลละครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับก็คือว่ายาเนี่ยการพิจารณาว่าฮาลาลหรือไม่ฮาลาลเนี่ยมันมีที่มาก็คือว่าเราจะต้องดูแหล่งผลิตวัตถุดิบของมันนะครับก็คือว่าถ้าวัตถุดิบนั้นนะทำมาจากสิ่งที่ฮาลาลยาก็จะฮาลาลการรักษาก็จะฮาลาลด้วยนะครับเพราะนั้น
อืม อืม มันก็เหมือนอาหาร
ใช่ครับผมเพราะนั้นยาอะไรล่ะที่ฮาลาลอยู่ในตัวก็คือว่ายาที่ทำมาจากสมุนไพรนะครับหรือสัตว์ที่อิสลามทานได้ศาสนาอนุมัติให้กินแล้วก็ผ่านกระบวนการเชือดที่ถูกหลักของอิสลามแล้วนำวัตถุดิบพวกนี้ไปทำเป็นยาเพราะนั้นยาที่ได้ก็จะฮาลาล
ใช่ฮะ อืม อ่า อ่า อ่าก็คือวัตถุดิบเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นของสัตว์เนี่ยมันฮาลาลตั้งแต่ตัววัตถุดิบมาแล้วและกระบวนการที่จะฆ่ามันก็ฮาลาลด้วยอ่าครับผม
นะครับ ต้องฮาลาล ใช่ครับ ต้องฮาลาลด้วยอ่าแล้วเอาไปทำยาเพราะฉะนั้นยาก็ฮาลาลการรักษาก็จะฮาลาล
อ่าครับผม
อินชาอัลลอฮ์อันที่สองถ้าวัตถุดิบนั้นเนี่ยมาจากสัตว์ที่อิสลามบอกว่าให้ทานได้แต่เรายังสงสัยหรือว่าไม่ผ่านวิธีการเชือดที่ตามหลักของอิสลามเอาไปทำยาเนี่ยไม่ฮาลาลเป็นยาฮารอม
เรื่องของวัตถุดิบฮาลาลแต่กระบวนการไม่ฮาลาลก็ไม่ได้เหมือนกัน
ถูกต้อง ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อ่ามันก็เหมือนของกินเหมือนกันอ่าครับ
ใช่ครับ ครับแล้วประเด็นที่สามก็คือว่าไอเนี้ยทำมาจากวัตถุดิบที่เป็นสุกรหรือเป็นสัตว์ที่ไม่ฮาลาลที่มุสลิมทานไม่ได้ไอตรงเนี้ยวัตถุดิบมันไม่ฮาลาลเพราะนั้นเอาไปทำยาก็จะไม่ฮาลาล
อืม อ่าอันนั้นคือมันตั้งแต่ต้นทางมันไม่ฮาลาลอยู่แล้ว
แต่ว่านะครับประเด็นก็คือว่ายาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีตราเครื่องหมายฮาลาล
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นองค์กรที่จะรับรองฮาลาลเนี่ยจะมีความรู้หรือข้อมูลของวัตถุดิบเนี่ยน้อยมาก
อื
มันอยู่ที่บริษัทต้นทาง
ม อืมครับ
เพราะฉะนั้นการที่องค์กรในประเทศไทยนะครับกรรมการฮาลาลต่างๆจะไปตรวจโรงงานแล้วรับรองฮาลาลเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ใช่แค่ประเมินกระบวนการเหมือนอาหาร
อืม
แล้วก็หาวัตถุดิบของอาหารก็ง่ายแต่ของยาเนี่ยบางทีมันมาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่เราจะไม่รู้เลยแล้วว่าเราจะไปซื้อยาที่มีตราฮาลาลมันมันน้อยมาก
มันก็ยากใช่ไหมครับ
ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้ปรึกษาผู้ที่รู้โดยเฉพาะเภสัชที่เป็นมุสลิมนะครับเขาก็จะ
อืม อืม
คัดเลือกมาระดับหนึ่งที่จะ
อืม
ทำให้มั่นใจว่าตรงนี้ฮาลาลหรือไม่
คือมันต่างกับอาหารเนาะ
ใช่ครับ
คืออาหารเนี่ยมันผลิตภายในประเทศเรา
อืม
แล้วมันก็มีมีกระบวนการผลิตมันก็ต้องแจงหมดว่าเอออะไรยังไงใส่อะไรยังไงบ้างผสมอะไรเนี่ยต้องแจงหมดคราวนี้ความเชี่ยวชาญตรงนี้เรามีมากพอที่จะไปตรวจตรงนั้นได้แต่เรื่องของยาเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากต่างประเทศ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับ
พอมันมาจากต่างประเทศเราไม่สามารถไปตรวจโรงงานเขาได้อันนึงละอันที่สองคือความเชี่ยวชาญที่จะไปตรวจตรงนั้นมันต้องใช้บุคลากรที่มันมีความจำเพาะเรื่องนี้มาก
ใช่ครับ ใช่ ทักษะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะไปถึงตรงนู้นมันยังไม่ถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แต่ณตอนนี้เรามีข้อมูลบางส่วนโดยเฉพาะในในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมีองค์กรเกี่ยวกับเรื่องยาเช่นสมาคมจันเซี่ยวของเราเนี่ยก็มีการดูแลพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าบ้านเราก็น่าจะสบายใจได้พอสมควรว่ายาที่เอามาใช้ในบ้านเราเนี่ยมีความปลอดภัยและก็ฮาลาลพอสมควร
ครับ เนาะ อ่า ครับเดี๋ยวก็จะมีโยงไปถึงว่าผลิตภัณฑ์ที่เอาไปทำเนี่ยมันจะเข้าแอลกอฮอล์หรือไม่หรืออะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนาอนุมัติให้ได้แค่ไหนอันนี้ก็อยู่ในส่วนหนึ่งในการพิจารณา
อืม อ่า
ด้วยเหมือนกัน
คือเมื่อกี้วัตถุดิบฮาลาลละ
อ่า
กระบวนการที่จะเอานำนำมันมาก็ฮาลาลแต่คราวนี้บางทีมันจะต้องมาทำเป็นยามันต้องผสมนู่นนี่นั่นอีกอันเนี้ยขั้นตอนในการผสมละอ่ะเป็นยังไงนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับยาบางตัวนะครับตัวเคมีของยาที่จะเอามาทำยาเนี่ยมันสามารถที่จะละลายน้ำได้
อืม
ก็จะละลายน้ำแล้วก็ทำเป็นยาเติมนู่นเติมนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาเพราะเติมแค่
ก็จบ อ่ะก็จบ
กลิ่นสีอะไรพวกนี้นะครับก็เอาไปทานได้ฮาลาลอยู่แล้ว
อ่า ซึ่งมันฮาลาลอยู่แล้ว ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าในส่วนที่ยาที่ไม่สามารถที่จะละลายน้ำได้
อืม
ถ้าละลายน้ำปั๊บมันจะเกิดตะกอนแล้วมันก็จะสูญเสียคุณสมบัติของยาเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจะต้องนำไปละลายในแอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยในทางศาสนาคือไม่อนุมัติเป็นตัวที่เขาเรียกทางเคมีว่าเอทิลแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ที่ดื่มได้ไอ้ตรงนี้แหละศาสนาไม่อนุมัติแต่พอมาทำเป็นยาเนี่ยในทางศาสนาแล้วเนี่ยมีการฟัตวาว่าถ้าใส่แอลกอฮอล์เพื่อจะไปละลายตัวยาเนี่ยไม่เกิน
ใช่ ครับ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
ศาสนาอนุมัติให้ทานได้
ครับปริมาณนั้นเท่านั้น
นะครับ ใช่ครับเช่นยาเด็กเด็กทานยาเม็ดไม่ได้แต่เขาจะต้องทานยาน้ำแล้วยาน้ำหลายตัวเนี่ยถ้าละลายในน้ำธรรมดาปั๊บมันจะตกตะกอนเด็กเขาจะกินไม่ได้แล้วไม่มีประสิทธิภาพหายไปเลยอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็เสียไปแล้วนะแต่บริษัทเขาต้องทำเป็นอยู่ได้เป็น
ครับ ใช่ ใช่ อ่า อืม
สองถึงสาม ปีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งในกรณีของหญิงหลังคลอดบุตรก็จะมียาเขาเรียกว่ายาสตรียาสตรีเนี่ยในทางเภสัชกรรมเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่ามีแอลกอฮอล์เยอะมากทางกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่าสามารถใส่แอลกอฮอล์ได้
อืม
ศูนย์จุดห้า ถึง แป ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยาสตรีที่เป็นเขาเรียกว่า extract ก็คือการสกัดสมุนไพร การสกัดสมุนไพรตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นสกัดด้วยน้ำเนี่ยมันจะได้สมุนไพรออกมาน้อย ได้ตัวยามาน้อยมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้วิธีสกัดโดยใช้แอลกอฮอล์ที่เข้มข้นกลายมาเป็นยาสตรีซึ่งมีเยอะแยะไปหมดเลยสตรีเบนโลสตรีเบนปากสตรีนี่สิ่งเยอะแยะไปหมดสตรีหลังคลอดนะ
อืม ครับ อืมอืมอืม อืม
แต่นะครับถ้าเป็นเภสัชมุสลิมเนี่ยเราก็จะสกรีนตรงนี้ แล้วก็จะแจ้งลูกค้าทุกครั้งว่าจริง ๆ แล้วมุสลิมเราไม่ควรจะกินนะเพราะว่าศาสนาห้ามจริง
อืม
ๆตรงนี้
เพราะมันเข้มข้นมาก
ใช่แต่มันสามารถที่จะเอาแบบแคปซูล
ใช่ อืม
หรือแบบเป็นเม็ด หรือวิธีอื่นได้เลย
อืม นั่นคือสิ่งที่คำนึงกันก็คือหนึ่งแหละแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับที่เราต้องนั่งคำนึงกันว่ามันมีส่วนผสมยังไงบ้าง
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
อีกประเด็นคือพวกไขมันหมูโอ้โหมีนั้นมากเลยอ่ะ
อ๋อใช่ ยาบางตัวหรือแม้กระทั่งเครื่องสำอางเนาะ
อืมใช่ครับ
หรือว่ายาทาครีมทาต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำจากแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เนี่ยอย่างที่เรารู้ก็คือว่าหลักๆเลยมันมีอยู่สองแบบแอลกอฮอล์แบบกินกับแอลกอฮอล์แบบใช้ยาฆ่าเชื้อหรือใช้ภายนอกนะ
อืม อืม
แอลกอฮอล์แบบกินเนี่ยศาสนาห้ามนะครับก็คือถ้าปริมาณมันสูง แต่แอลกอฮอล์เขาเรียกว่าเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมี เติมสารบางตัวเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นแอลกอฮอล์ที่กินไม่ได้ เอาไปใช้เช่นฆ่าเชื้อใช้ในการทำความสะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่ชาวบ้านเข้าใจผิด พอมีแอลกอฮอล์ปั๊บโอ้ไม่ได้แล้ว จะใช้เจลล้างมือแล้วจะไปละหมาดในมัสยิดอ๋อไม่ได้มันเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วแอลกอฮอล์มันมีหลายอย่างมากนะแอลกอฮอล์ที่ใช้ทางยาก็จะมีอยู่สองอย่าง
อืม อืม ครับ
นอกจากไอ้พวกเอทิลแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมันจะมีแอลกอฮอล์อีก สองสาม อย่างที่ใช้ในทางเครื่องสำอางหรือทางยาที่แบบกินไม่ได้ แต่ว่าแอลกอฮอล์ชนิดนี้เนี่ยมันผลิตได้สองวิธี
ครับ
ก็คือวัตถุดิบของมันมาจากพืช
อืม
นะกับไขมันสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยอุตสาหกรรมที่ใช้หมูเยอะเขาก็เลยแทนที่จะใช้วัวใช้แพะใช้อะไรเนี่ยเขาก็ใช้มาเป็นหมู
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะว่าเขาจะเอาสิ่งที่เหลือใช้ของการกินเอาไปใช้เรื่องเนื้อเอาไปกินเนี่ยเขาเรียกว่า by product ก็คือว่าของเสียอื่นๆเนี่ยเขาจะไปทำเป็นผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกแต่อย่างที่ผมเรียนการที่เราจะรู้ตรงนี้เนี่ยว่าของบริษัทนี้เครื่องสำอางเนี่ยโลชั่นเนี่ยมันทำจากที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยมาจากหมูหรือว่าพืชเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลย
อืม อ๋อ
รู้แค่บริษัทเป็นต้นทางเท่านั้นเพราะในฉลากยาเนี่ยแค่บอกว่ามีส่วนผสมของซิติลแอลกอฮอล์
อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน
มาจากอะไรไม่รู้
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการยากนะครับแต่ในทางศาสนาหลายๆส่วนเนี่ยนะครับก็มีสองทัศนะ
อืม ครับ
ทัศนะหนึ่งก็คือว่าเอาเรื่องของอิสติฮาลานก็คือการแปลสภาพมาใช้
อืม ครับ
นะบอกว่า
จากอิสติฮาระคือจากที่ไม่ได้ให้มันได้
ถูกต้องครับ
อ่าครับ
ก็คือจากที่ว่าเป็นหมูผ่านกระบวนการหลายๆอย่างเนี่ยจนความเป็นหมูเนี่ยหมดไปกลายมาเป็นแอลกอฮอล์ที่เอาไปใช้อีกอย่างหนึ่งไม่มีหลงเหลือของความเป็นหมูเพราะฉะนั้น
หมดละ อืม ครับ
ทัศนะนี้เนี่ยรับได้
อืมครับ
ว่าอนุญาตให้ใช้ได้แต่อีกทัศนะหนึ่งเนี่ยมองที่ต้นทางว่าไหนๆมันก็เป็นหมูมันแปรสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าเพราะนั้นเขาก็เลยว่าทัศนะที่สองคือไม่อนุญาตให้ใช้
ครับ อื ม
ประมาณนี้ครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการดูจากต้นทางการผลิตยานะตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่วัตถุดิบมาจนถึงกระบวนการฆ่ากระบวนการที่เอามาใช้แล้วก็กระบวนการผสมมันก็มีขั้นตอนของมันในการพิจารณาอยู่แล้วนะครับถ้าผมเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเข้าไปในร้านยาแล้วเราจะเลือกยาแบบไหนถึงจะฮาลาลไม่ฮาลาลคือในโรงพยาบาลโอเคเรามีกระบวนการที่จะคัดกรองพวกนี้อยู่แล้วแต่บางทีในร้านยาจะรู้ได้ไงว่ายานี้มันฮาลาลไม่ฮาลาลเพราะมันไม่มีตราฮาลาลใช่ไหมครับจุดไหนที่เราต้องพึงระวังในการที่จะซื้อยา
ใช่ครับ หลักๆแล้วนะครับก็จะมีอยู่สามประเด็นเนาะแคปซูลที่เป็นเจลาตินที่อาจจะมาจากหมูหรือไม่หมู
ครับ อืม
อันที่สองก็คือปริมาณแอลกอฮอล์
อืมครับ
นะอันที่สามก็คือว่าบางท่านเนี่ยชอบใช้ยาสมุนไพรนะเกี่ยวกับเรื่องของยาจากสัตว์
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสามประเด็นนี้เอาประเด็นแรกแคปซูลที่ทำเนี่ยตามร้านต่างๆเนี่ยทำมาจากหมูหรือเปล่านั้นตรงนี้เราก็ถามเขาได้เลยแคปซูลเนี่ยมันมีหน้าที่มันมีความจำเป็นถ้าไม่ใช้แคปซูลเอาไปตอกเม็ดก็จะทำให้สูญเสียประสิทธิภาพของยาเพราะพอยาพอเรากินเข้าไปเนี่ยยาบางตัวเนี่ยพอไปเจอกรดในกระเพาะอาหารมันจะถูกทำลาย
อืม ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นการที่เขาใส่แคปซูลเนี่ยเพื่อป้องกันการทำลายที่กรด
อืม
แล้วให้ไปแตกตัวที่ลำไส้
อ่าไปดูซึมได้เลย
อ่าแล้วก็ไปดูดซึมได้เลยเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของมันเนี่ยแคปซูลเนี่ยมันมีประโยชน์ก็คือควบคุมประสิทธิภาพด้วยเพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็น
ครับ ครับผม มันจำเป็นต้องใช้
ใช่ครับถ้าเราเดินไปซื้อยาปั๊บเนี่ยเราอาจจะพอเภสัชสั่งใช้ยาปั๊บเนี่ยถามนิดนึงเออไม่ทราบแคปซูลเนี่ยมันฮาลาลไหมก็บอกว่าเราเป็นมุสลิมเราเราซีเรียสเรื่องนี้เขาก็บอกอ๋อเดี๋ยวเขาจะเลือกให้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโดยเฉพาะสามจังหวัดเราหลายบริษัทเนี่ยเปลี่ยนมาใช้แคปซูลที่เป็นพืชซึ่งแม้มันจะแพงกว่าหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องการไงเพราะว่าใช้กับพี่น้องของเราอย่างนี้นะครับประเด็นที่สองในเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับเราสามารถที่จะมีส่วนร่วมได้นะครับก็คือว่าเราขอดูฉลากมันมีปริมาณของแอลกอฮอล์เท่าไหร่
อ่าอ่า อื ม อื ม ใช่ อืม ครับ อืม
เภสัชช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับแอลกอฮอล์อยู่ด้วยแล้วมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามากกว่า
อ่า
ศูนย์จุดห้า ผมขอไม่รับผมขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับเภสัช
อ่าครับ
เภสัชก็จะเปลี่ยนให้เพราะว่ายาเนี่ยมันจะมีเยอะมาก
เครื่องสำอางด้วยนะครับอ่าใช่เครื่องสำอางด้วย
นะครับ เครื่องสำอางด้วย โดยเฉพาะเครื่องสำอางนี่พิสูจน์ยากก็ต้องถามผู้ขายอย่างเดียวนะให้ผู้ขายเนี่ยไปสืบค้นต้นตอถ้าเขาทำได้
อืม ครับ อืม
ประมาณนี้ประเด็นที่สามสมุนไพรที่มาจากสัตว์
ครับ ครับ
อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับว่าสัตว์นั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นสัตว์ทานได้แล้วเชื่อตามหลักศาสนาไหมที่ศาสนาไม่อนุมัติให้ใช้เวลาเราจะเข้าไปซื้อในร้านยาสมุนไพรก็อาจจะต้องถามหน่อยว่าไอ้ส่วนประกอบของยาที่ใช้เนี่ยไม่ทราบมันมันมีส่วนของมาจากสัตว์ไหมแต่อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าถ้าเกิดว่าดูความคุ้มค่าแล้วเนี่ยเราใช้ยาแผนปัจจุบันดีกว่า
อืม ดีกว่าใช่ไหมครับ
เพราะว่าประสิทธิภาพมันควบคุมได้ประสิทธิภาพมันแน่นอนอาการข้างเคียงก็อาจจะควบคุมได้แน่นอน
อืม
แต่ในส่วนของสมุนไพรอาจจะต้องใช้ปริมาณเยอะๆนะครับแล้วอาการข้างเคียงเราก็ไม่รู้แล้วที่สำคัญอย่างที่คุณหมอว่ามันฆ่าสัตว์ไปกี่ตัวจึงจะได้ผลิตภัณฑ์มันมันไม่มีความคุ้มค่าแล้วมันจะสูญเสียมุสลิมเราไม่ควรจะไปสนับสนุนชี้นำหรือส่งเสริมให้มีการฆ่าสัตว์เพื่อเอามาเป็นยาโดยเฉพาะสัตว์ที่ทานไม่ได้หรือสัตว์ต้องห้ามอะไรแบบนี้
อืมต้องฆ่าสัตว์ไปเยอะ เดี๋ยวประเด็นเรื่องยาที่ทำจากสัตว์เนี่ยเรามีอีกตอนหนึ่งเลยคุยเรื่องนี้
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องนี้มาก
อื
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้เอาแบบเรื่องนี้เน็ตๆเลยนะครับติดตามตอนหน้าเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้และสุดท้ายนี้พี่บุญอยากจะฝากอะไร
ม ได้ครับ สิ่งที่อยากฝากนะครับก็คือว่ามีการรวมตัวอย่างคร่าวๆแล้วล่ะกับน้องๆเภสัชหลายๆคนเพื่อจะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยาอันไหนฮารอมอันไหนฮาลาลอาจจะต้องมาคุยกันแล้วก็มาพิจารณาเป็นตัวตัวไปแล้วรวบรวมไอ้สิ่งที่ได้ตรงนี้เนี่ยเผยแพร่ให้กับชาวบ้านได้รู้หรือเอายาตัวที่เราสงสัยเนี่ยส่งองค์กรที่พิสูจน์ได้เช่นของศูนย์ฮาลาลของจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วที่เขาบอกว่ามันฮาลาลเนี่ยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นอยากฝากพี่น้องเภสัชตรงนี้แล้วก็ถ้าประชาชนมีส่วนดูแลตรงนี้ได้ก็จะยิ่งดีหมายความว่าถ้าเราไปซื้อยาสักครั้งเราต้องถามแต่เรื่องฮาลาลบ้างนะไม่ใช่ลูกฉันเป็นอะไรอาการอันนี้อาการข้างเคียงเอ๊ะมันฮาลาลไหมอ่าเนี่ยอยากจะเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อจะให้เกิดกระแสขึ้นมาเกิดการทำงานที่ตรงนี้ให้มันเป็นรูปธรรมครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผม อืม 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 ครับผมยาก็เหมือนอาหารนะครับก็ต้องฮาลาลวัตถุดิบในการที่จะมาผลิตยาก็ต้องฮาลาลกระบวนการก็ต้องฮาลาลก่อนที่เราจะไปซื้อยาควรจะต้องคำนึงเรื่องนี้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่บุญรายงานนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้เดี๋ยวตอนหน้าเรามีอีกในเรื่องของการใช้ยาที่ทำจากสัตว์นะครับอย่าลืมติดตามตอนนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากติดตามรายการ GIVE SKILL by HSC นะครับในช่วงเดือนรอมฎอนเราจะมีรายการนี้ยาวตลอดทั้งเดือนเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่สนับสนุนคลิปนี้แล้วก็วันนี้ก็ขอจบรายการ GIVE SKILL by HSC โดยเดียยินมาซูหรือบอมกิตอนะครับฝากติดตามตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์